กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ผมม่อนดีวีนะวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวปืนนะซึ่งจะเป็นปืนซีรีส์ใหม่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะฮะนี่ฮะเป็นปืนอะไรไปไม่ได้นอกจากจะเป็นปืนซีรีส์ GSL 2017 นั่นเองนะ จะเป็นปืนซีรีส์ที่ถูกจัดทำขึ้นก็เพื่อเป็น ที่ระลึกในงาน Garena Star League ปี 2017 นั่นเองนะฮะโอ้โหที่จะมาถึงในเร็วๆนี้นั่นเองนะฮะนี่ สำหรับเจ้าปืน ซีรีส์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะมีประมาณด้วยกัน6ชิ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่สเปคของไรเฟิลจู่โจมก่อนเลยนะฮะสำหรับกระบอกแรกของเรา AUG A3 GSL 2017 นะฮะซึ่งซีรีส์นี้มีอาร์คด้วยนะฮะขาดไม่ได้เลยนะฮะสำหรับ AUG มีทุกงานมีทุกซีรีส์เลยนะฮะ นี่นะฮะคำอธิบายก็ง่ายๆนะฮะปืนชุดนี้ถูกจัดทำขึ้นก็เพื่อเป็น ที่ระลึกในงาน Garena Star League 2017 นะฮะหรือ GSL 2017 นั่นเองในปีนี้นะฮะซึ่งการดีไซน์ตัวปืนนี่ ดีไซน์ออกมาให้ดูล้ำสมัยนะฮะและดูโดดเด่นนะฮะดูฮะโอ้โหสีมันถือว่าจี๊ดจ๊าดมากนะฮะกระสุนยัง45เท่าเดิมฮะ damage 28เหมือนเดิมนะฮะ นี่สำหรับกระบอกแรกของเรานะฮะ AUG A3 GSL 2017 นะฮะ กระบอกต่อมาฮะปืนกลเบานะฮะ kit ติดจุกนะฮะซึ่งมาทุกงานเหมือนกันนะฮะนี่ kit Super V GSL 2017 นะฮะ จะเป็น kit ติด silencer นะกระสุนยัง45นัด power 21นะฮะ โอ้ ถือว่าสวยงามมากนะซีรีส์นี้จะเน้นไปทางสีออกจะดูเด่นๆนะฮะต่อมาฮะนี่กลเบา1ตัวฮะ OA 93 GSL 2017 นะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าโดดเด่นมากนะสำหรับปืนซีรีส์นี้ฮะ แต่สังเกตฮะปืน OA นี่ดูเหมือนปลายกระบอกปืนมันจะเป็นสีม่วงๆนะฮะ <laughs> ถ้าสังเกตดีๆนะฮะโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยฮะ นี่ฮะกระสุน45ต่อมา sniper ฮะ ซีรีส์นี้ไม่มี CheyTac M200 ฮะปกติ CheyTac จะมาทุกซีรีส์นะใน GSL นะฮะแต่ซีรีส์นี้จะนำ AS50 มานะฮะนี่ sniper โอ้ดูเหมือน AS50 จะถูกนำมาย้อมสีบ่อยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ สำหรับซีรีส์นี้ก็มีเหมือนกันนะฮะนี่ GSL 2017 ต่อมาฮะขาลูกซองฮะโอ้ M1887 GSL 2017 นะฮะมีลูกซองด้วยนะฮะโอ้จะออกสีฟ้าๆอ่อนๆนะถ้าเดาไม่ผิดนะแล้วก็มีประมาณสีม่วงนะฮะนี่ต่อมาฮะนี่ GSL 2017 Mask นะฮะหรือ Mask GSL หน้ากากนะฮะ จะออกสีฟ้าแถมตรงกลางเป็นม่วงๆนะฮะโอ้โหหน้ากากก็ดูน่าเกรงขามเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูรีวิวในเกมนะว่าแต่ละปืนจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวมาดูสเปคหน้ากากนะฮะนี่ power บวก5เลยนะฮะ defense บวก10นะฮะโอ้ หน้ากากถือว่าสเปคใช้ได้อยู่นะฮะนี่ตอนถือหน้าล็อบบี้นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามนะฮะ เราไปดูกระบอกแรกเลยนะฮะ ฮะนี่ฮะกระบอกแรกของเราโอ้โห AUG A3 GSL 2017 นะฮะนี่ดูการดีไซน์ออกแบบตัวปืนนะฮะ อย่างงามฮะนี่โอ้โห ดูเหมือนจะเป็นประมาณลักษณะสีฟ้าอ่อนๆนะครับนี่เห็นฮะโอ้โหนี่ฮะโลโก้ของการแข่งขัน Garena Star League นะฮะ แต่นี้เป็นตัวของปี 2017 นะฮะดูฮะ โอ้โห นี่ฮะจะมีสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะประมาณนี้นะฮะ แต่เรามาดูตอนซูมฮะ ทีเด็ดโอ้โหนี่ฮะมีการเปลี่ยนแปลงตอนซูมด้วยฮะลำกล้องนะฮะนี่มีการย้อมด้วยฮะนี่โอ้โหถือว่าเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่สเปคยังคงเดิมนะฮะแค่เปลี่ยนแปลง skin ปืนนั่นเอง นี่ฮะถือว่าสวยงามมากนะฮะนี่ตอนซูมไปฮะจะเห็นไหมฮะจะดูล้ำสมัยมากนะฮะ เข้ากับเทคโนโลยีใหม่จริงๆออกแบบมาถือว่าสุดยอดนะฮะนี่ กระบอกแรกของเราไม่มีเอฟเฟกต์ตอนยิงนะฮะแต่มีการเปลี่ยนแปลงแค่ตอนซูมเท่านั้นนะฮะนี่ให้ดูสวยงามนะฮะ แต่สีสันดูเหมือนสีสันมันจะยังไงเรียกว่าสีสันมันจะดูเด่นไปนะฮะ เห็นไหมฮะตอนซูมฮะ โอ้ สวยงามในขนาดนี้นะฮะสำหรับปืนกลเบานะฮะ AUG A3 GSL 2017 นั่นเองนะฮะนี่ สวยฮะ ถือว่าใช้ได้นะชอบกันหรือเปล่าฮะสำหรับกระบอกแรกของเราเป็นไรเฟิลจู่โจมนะฮะ นี่อาร์คของเราปืนยอดฮิตนั่นเองนี่นะฮะลักษณะตอนอยู่ในเกมประมาณนี้นะฮะ สำหรับกระบอกแรก AUG A3 GSL 2017 นะฮะ นี่ ตอนซูมไปก็สวยนะฮะสำหรับอาร์คนะฮะ ฮะกระบอกต่อมาฮะโอ้โหปืนกลเบาของเรานะฮะนี่คิสซูเปอร์วี GSL 2017 นะฮะนี่โอ้โหมาดูการดีไซน์ตัวปืนฮะอย่างสวยฮะนี่เดี๋ยวเรามาซูมดูกันนะฮะ โอ้โห จะเห็นว่านี่ฮะนี่ตัว magazine จะเป็นสีม่วงฮะนี่โลโก้การแข่งขันโอ้โหตรงดูตรง silencer ฮะเด่นมากนะฮะ ไม่ธรรมดานะสำหรับคิสซูเปอร์วีฮะดู นี่ฮะนี่โหมดแยกคู่โอ้โห โหมดแยกคู่ยิ่งสวยไปใหญ่นะฮะดูฮะ ใครออกแบบเนี่ยเอาไปเลยฮะซีรีส์นี้9เต็ม10นะฮะถือว่าแต่ก็ยังไม่10เต็ม10อยู่ดีนะฮะ <laughs> แต่มันถือว่ามันสวยนะฮะสำหรับซีรีส์ GSL ในปีนี้นะฮะปี 2017 นี่ ไม่มีเอฟเฟกต์ตอนยิงเหมือนกันนะฮะสำหรับซีรีส์นี้ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์ตอนยิงน่าจะทุกปืนเลยนะฮะ แต่มีการเปลี่ยนแปลงแค่ตอนซูมนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ลำกล้องตอนซูมมีการเปลี่ยนแปลงฮะคิสซูเปอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ สำหรับปืนนี้น่าจะวางจำหน่ายเป็นโค้ดนะฮะหรือไม่ก็คลังแสงฮะแต่น่าจะเข้าประเทศไทยแน่นอนนะฮะแน่นอนเลยฮะประมาณเดือนเมษายนนั่นเองนะฮะ ซึ่งเดือนนั้นก็มีการจัดแข่งขันกันหน้าสตาร์ลีกในปี 2017 นะฮะ ไม่แน่อาจได้เห็นในขายในรูปแบบโค้ดก็เป็นไปได้นะฮะ หรือจะขายแบบคลังแสงนะฮะ รอติดตามที่หน้าเว็บไซต์ PB นะฮะ นี่ คิสซูเปอร์วีก็อย่างสวยฮะคิสซูเปอร์วีติด silencer ด้วย นี่ฮะลักษณะเกมก็ประมาณนี้นะฮะโอ้งดงามเหลือเกิน นี่ฮะปืนกลเบาต่อมานะฮะ ซึ่งซีรีส์นี้มีปืนกลเบา2ตัวนะฮะนี่ OA 93 GSL 2017นะฮะนี่โอ้โห OA อะไรจะงามขนาดนี้ฮะดูฮะนี่ จะมีสีฟ้าสีม่วงแล้วก็ประมาณสีแดงฮะนี่ ตรงกระบอกปืนนี่ดูเหมือนจะเป็นลักษณะเหมือนสีม่วงเห็นได้ชัดเจนนะฮะแล้วบริเวณแม็ก ตรงแม็กมันนะฮะเนี่ย โอ้โหเนี่ยตอนซูมไปเหมือนคิสเตอร์วีอยู่นะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงตอนซูมนะฮะอ๋อเอฟเฟกก็ไม่มีตอนยิงไม่มีนะฮะนี่ ดูเหมือนตอนซูมไปจะเหมือนกันนะฮะซูมไปน่าจะมีประมาณแค่3ปืนนะจะมีอาร์คคิดแล้วก็ OA นะฮะ นี่ อย่างสวยฮะสำหรับ OA นะฮะนี่ ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่น OA นะฮะคิดว่ามันน่าจะแบบโหมดเดี่ยวมันน่าจะแรงกว่าคิดซูเปอร์วีนะฮะมันคือมันมีความแม่นยำมากกว่านะฮะ แต่สเปคก็ยังคงน่าจะเท่าเดิมนะสำหรับซีรีส์ GSL 2017 นะกระสุนยังมี 45 นะฮะ นี่ฮะอย่างสวยฮะดูล้ำสมัยไฮเทคเลยฮะ ลักษณะมันจะเหมือนไออะไร OA เหมือน OA นะ X มัดนะฮะในที่มันสีฟ้าแต่อันนี้มันจะดูแบบลวดลายมันจะเยอะนะฮะออกดูเยอะๆประมาณนี้ นี่ฮะลักษณะในเกมประมาณนี้ ฮะต่อมาถึง sniper ของเรานะนี่โหดูการดีไซน์ออกแบบฮะอย่างงามฮะนี่ เป็นไงฮะ AS50 นะฮะAS50 GSL 2017 นะฮะโอ้โหดูฮะนี่ โอ้สีม่วงฮะ อย่างสวยฮะเดี๋ยวลักษณะดูเหมือนจะเป็นเหมือนหุ่นยนต์เลยนะฮะความคิดเห็นนะฮะความเห็นแบบส่วนตัวนะฮะ ดูเหมือนเป้าสไนไม่ถูกเปลี่ยนแปลงนะฮะที่ถูกเปลี่ยนแปลงน่าจะมี3ปืนนะมีอาร์ค คิดแล้วก็ OA นะฮะเป้าสไนยังคงเหมือนเดิมนะฮะ นี่เห็นไหมฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลง โอ้ย ซึ่งแปลกบ้างนะสำหรับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเอาเชเทคมาย้อมลงแล้วนะฮะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะ <laughs> เอาลงไปก็ไม่ค่อยมีคนซื้อประมาณนี้หรือเปล่าเลยเอาสไนเจ้านี้มาลงแทนนะฮะนี่ AS50 นะ แต่นี้ก็แรงอยู่นะฮะสามารถยิงต่อเนื่องได้ เหมือนกับเป็นน้องของบาเลตนะฮะ คล้ายๆนะฮะแต่ power ไม่เท่าบาเลตนะฮะ นี่ ดูการดีไซน์ออกแบบอย่างสวยนะฮะ สีฟ้าแทบหมดเลยฮะ สีฟ้าสีม่วงสีชมพูวะ ประมาณเหมือนสีชมพูเข้มนะฮะแล้วก็สีม่วงก็แบบ ช่างมันเถอะสีแล้วก็ <laughs> โอ้นี่ฮะ สำหรับ sniper S50 GSL 2017ฮะนี่ลักษณะในเกมก็ประมาณนี้นะฮะ นี่โอ้โหอย่างสวยเลยอะ โคตรชอบฮะ สวยกว่าทุกปืนนะฮะแต่มันจะดูโดดเด่นไปหน่อยนะเวลาแอบศัตรูนี่เห็นสีปืนมาแต่ไกลเลยฮะ โอ้สุดยอดฮะ ฮะถึงกระบอกสุดท้ายของเราแล้วนะฮะนั่นคือเจ้าลูกซอง M1887 GSL 2017นะฮะโอ้โหขาลูกซองฮะมีลูกซองฮะนี่เห็นว่าจะมีโลโก้อยู่บริเวณท้ายปืนนะฮะ นี่เดี๋ยวมาดูใหม่ฮะโอ้โหจะมีโลโก้เลยฮะเป็นวงกลมใหญ่ๆด้วย นี่ฮะการดีไซน์ออกแบบ โคตรสวยฮะบอกไว้เลยลูกซอง อ๋อยังสับมันเหมือนเดิมนะฮะ ลูกซองมันเล็งไม่ได้ฮะเลยไม่รู้ว่ามันไม่มีเป้าให้ซูมทุยไม่ใช่นะฮะนี่ <laughs> อ๋อเอฟเฟกต์ตอนยิงก็ไม่มีนะฮะแค่มีการเปลี่ยนลวดลายปืนก็เท่านั้นฮะกระสุนยังคง12นัดเหมือนเดิมนะสำหรับ N1 เอ้ย M1887 นะฮะ นี่ดูเหมือน M1887 นี่จะมาทุกเกือบซีรีส์ของ GSL 2000 เฮ้ยในการแข่งขันกันหน้าสตาร์ลีกนะฮะแต่บางซีรีส์ก็ไม่มีนะฮะ แต่ซีรีส์นี้มีลูกซองด้วย คนชอบเล่นลูกซองนี่มีเฮนะฮะ โอ้ นี่ฮะประมาณนี้นะฮะสำหรับลูกซอง ยังยิงมันเหมือนเดิม <laughs> อ๋อนี่ฮะ อย่างสวยฮะลูกซองบอกได้เลยชอบนะสำหรับลูกซอง เพื่อนๆชอบหรือเปล่านะสำหรับลูกซองก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะรีวิวครบทุกปืนแล้วนะฮะมีประมาณ6ปืนนะฮะมีอาร์คชิดโอเอแล้วก็สไน AS50 แล้วก็ลูกซองฮะแล้วก็หน้ากากนั่นเอง นี่นะสำหรับลูกซองของเรา เป็นไงบ้างกับการรีวิวปืนซีรีส์ Garena Star League 2017 หรือซีรีส์ GSL 2017 นั่นเองนะฮะซึ่งซีรีส์นี้ลงจำหน่ายในไทยแน่นอนนะซึ่งจำหน่ายในแบบโค้ดหรือคลังแสงก็รอติดตามกันได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ บ๊ายบายอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ด้วยนะฮะ